นำ
ดูจากห้น้าเราได้หน้าเราเหมือนดวงจันทร์ไหม
เนียนใส
ครูค่ะ
<laughs>
ที่ออกจากเทียนแล้วแบบน้ำมันที่มันออกมาจากคาง
แม่อันนั้นแม่เป็นคนอยู่ไม่ใช่เป็นผี
น้ำมันดี
แม่ ปากแดงไม่ใช่ปากดี ลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วก็จะน้องแกออกมา
เข้างานเข้าการได้อะไร
เรียก energy กันสักหน่อยแนะนำตัวกันก่อนไม่ต้องแนะนำดีกว่าจบ
บอก IG TikTok ไป
IG นี่นะคะ TikTok อย่างนี้นะคะติดตามกันได้ค่ะพูดถึงวันนี้เราจะมาทำอะไรกันแม่
ให้ดูธีมก่อนให้ถ่ายว่าวันนี้เราจะแต่งหน้าอะไร
สาวรำวงแน่นอนคืองานวัดแนๆแม่ต้องเป็นสาวน้อยตกนำ
สงกราน่ต์ ดูจากห้น้าเราได้หน้าเราเหมือนดวงจันทร์ไหม
เนียนใส
ครูค่ะ
<laughs> เรื่องของเรื่องคือวันลอยกระทงแต่งหน้าอะไรแม่
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนี้มันยังมีอยู่ใช่ไหมงานวัด
คิดว่ามีอยู่เพราะว่ามันห่างหายโควิดไปนานไง มันก็เลยไม่ค่อยคืนเคงในช่วง
นาน
2-3 ปีที่ผ่านมาแต่
ใช่ใช่
topic วันนี้เราจะมาแชร์ trick แต่งหน้าหน้ามันจะต้องผ่องนะมันจะต้องใส
ใช่หน้ามันจะต้องคลุกค่ะ
แม่ก็จะเป็นตัวแทนของยุคไหน
ยุคใหม่เราอยู่มากกว่าเตยใช่ปะจะย้อนแบบประมาณว่าเราเหมือนเกิดมาที่หลัง
เกิดที่หลัง
ใกล้คนยุคใหม่อ่ะกลับไปแต่งหน้าแบบยุคเก่า
สำหรับทริคแต่งหน้าช่วงลอยกระทงแม่เลือกใช้ยังไง
เราก็จะเลือกใช้แบบของที่มันกันน้ำแล้วก็แบบหน้าพุ่งหน้าจึ้งเพราะว่าแบบกลางคืนถูกไหมเน้นแบบอ่อนๆเบาๆเกาๆอะไรอย่างนี้แต่ว่าหน้ามันต้องแบบปกปิดรอยแล้วก็อยู่โทนกันแดดไม่กันแดดกันเหงื่อกันแบบแล้วแบบไฟที่ออกจากเทียนแล้วแบบน้ำมันที่มันออกมาจากคาง
เน้นงานผิว แม่อันนั้นแม่เป็นคนอยู่ไม่ใช่เป็นผี
น้ำมันที่ออกจากใบหน้า
ยุคนี้ก็จะแบบ
หนาเตอะ
เท่าที่ไปดูต้องเป็นแป้งที่ผสมกับน้ำในตัวแทนของยุคเต้ยด้านน่าจะแบบได้
ใช่ เพราะว่า
inspire มาจากนางนพมาศ
คิ้วแบบต้องแบบ
คิ้วโก่งแบบพันสอน
โก่งสอด
จุดเด่นก็คืออยู่ที่ปากที่ตา
ปากดี
แม่ ปากแดงไม่ใช่ปากดีแต่ที่จะแต่งคือปากต้องแดงนะคะเริ่มกันเลยรองพื้นอะไรแม่โชว์หน่อย
ปากลงพื้นก่อน ตัวเก่งของดิฉันขายดีมากตัวนี้ถามใคร
แต่ยังไม่หมดนะ
มันดูเหมือนไม่ใช่
มันจึง
ใช่แบบดูดีขึ้นกว่าแต่ก่อน
สำหรับนี้นี่จะลงแป้งเลยคิดว่ายุคนั้นคงไม่มีรองพื้นขนาดนั้นเลือกใช้แป้งก้นหอยนะคะโดยเป็นแป้งแบบ
น้ำ
two way ผสมรองพื้นผสมน้ำ
ประสบการณ์ก่อนที่ประทับใจ
สำหรับเราใช่ไหมประสบการณ์ที่รู้สึกว่าประทับใจ
งานเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวน่ะ
ไม่ใช่แม่อันนั้นไม่ประทับใจสิแล้วก็ไม่ใช่ลอยกระทงแล้วนะโดนหลอกสำหรับบ้านเราอะแถวเหนืออย่างนี้ดีกว่าจะมีงานประเพณี
อะไร เขาเรียกยี่เป็งว่า
ยี่เปงตอนนั้นก็เป็นกระเทยน้อยกระเทยหัวโปกความภาคภูมิใจของกระเทยนะตอนนั้นก็คือมึงเป็นนางรำอันนี้คือประทับใจสุดนะตอนนั้นเราจะรู้สึกแบบตัวแทนหมู่บ้านกูได้รำอ่ะมึงกูรู้สึกประทับใจ ก็จะบอกว่าประทับใจแต่ก็จำไม่ลืมเหมือนกันด้วยความเป็นกระเทยหัวโปกผมมันก็จะไม่มีก็จะจุกผมอย่างนี้มาใส่บนหัวมึง
เออ
และตรงเนี้ยมันเกรียนเว้ยก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็เอาผ้ามาโพกจุดพีคมันอยู่ที่เกาะอกเพราะว่ากูไม่มีนมก็ลามไปนมโผล่นมโผล่ตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้รู้อีกทีเดินไปถึงจุดที่เขาให้ stop แล้วอะก็คือจุดจบดีมันไม่กองลงกับพื้นอะก็คือกระเทยก็ภูมิใจคิดว่ายังไงกูก็สวยแน่ๆเปล่า
เออ หัวนมแย่งซีน
นี่คือเหตุการณ์ที่ประทับใจและก็จำไม่ลืมสำหรับหนูค่ะ
คนคิดคอนเทนต์ขึ้นมาเพราะว่าตัวเองมีเรื่องอ่ะกูไม่มีอ่ะ
ใช่ แม้ประทับใจอะไรก็ได
ประทับใจอะไรเหรอตอนนั้นฉันอยู่จังหวัดสมุทรปราการแถวนั้นก็จะมีแบบงานวัดงานอะไรอย่างเงี้ยฉันก็จะไปเจอแบบเด็กผู้ชาย
้
<laughs> ฉันชอบมากเลยตอนเด็กๆอ่ะเปิดโลกอะไรอย่างเงี้ยมึงเข้าใจป่ะแล้วแบบ
แค่เปิดโลกใช่ไหม
เอาเปิดโลก
เปิดอย่างอื่นไหม
ไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิด
อ๋อ เราอยากลอยกระทงกับใครเลือกได้คนหนึ่ง
มึงมันเยอะมึงเดี๋ยวกู list มาให้เอาป่ะ
กูบอกคนหนึ่ง
<laughs> กูเลือกไม่ได้อ่ะ
มันต้องเลือกคำถามคือให้เลือก
มึงมันไม่ใช่สองสามคนนะมันเป็นแก๊งเลยมึงเลย
แม่เขาขอยกทีม
GOT7หนุ่ม GOT7ค่ะแม่แม่ขอลอยกระทงด้วยค่ะ แล้วคุณน้องนะคะ
ผู้ชายใช่ไหมตุ้มตู่ จากพรีชีพเอง
เออ เออ เออ
กูขอไปลอยกับเขา
เออพี่ชีพยังไง
เดี๋ยวกูจัดการมันให้ ผู้ชายที่เราอยากลอยด้วยเหรอมันมีหลายคนจริงๆเนาะ
เออมันเลือกไม่ได้ถ้าจะบอกว่ามึงคนนี้ก็ดีคนนี้ก็ใช่เขาเหมือนเข้าใจปะ
เวลามันคิดถึงผู้ชายแบบ คิดแค่ลอยใช่ไหมไม่ได้คิดไปต่อใช่ไหม
สำหรับกูนะไปต่อได้กูก็เอา
ขอแบบเยอะอ่ะผู้ชายที่เราประทับใจ
เออใครมั่ง
อ่ะ เลือกไม่ได้
เออเลือกไม่ได้ใช่ปะล่ะ
นี่ไงไบร์ท
ไบร์ทวินถูกไหม่
ใช เราจะเลือกไปลอยกับคนนี้น่ารักเราชอบแค่นั้นเอง
แต่งตัวไปแอลผู้อ่ะ
อืม
ในงานลอยกระทง
เอาที่เรามั่นใจเพราะว่าเหมือนอย่างแต่งตัววันเนี้ยเสื้อผ้าพี่เลยนะกูมั่นใจชุดนี้ค่ะ
สำหรับเราเหรอเราต้องแบบแหวมแหวมโชว์เนื้อโชว์หนังนิดนึง
คิดว่าการลอยกระทงอ่ะมันดีไหม
ความคิดกับตอนนั้นกับตอนนี้มันก็เปลี่ยน
ไม่ได้เคลมว่าไม่ด
เออีใช
แต่มัน่ก็เราก็รู้สึกในใจหนึ่งว่ามันไม่ควร
อ่าใช่
คือเราต้องไปดูที่วัตถุประสงค์เว้ยลอยเพื่อแบบขอขมาพระแม่คงคาในสิ่งที่เราทำไม่ดีคือแต่ก่อนอ่ะหันหน้าบ้านอ่ะเข้าทางน้ำมีการถ่ายของเสียมีการโยนนู่นนั่นนี่ลงแม่น้ำ
อ่า
อืม
ทุกอย่างก็เลยต้องขอขมาแต่ในยุคปัจจุบันอย่างเงี้ยการขอขมาเราคิดว่ามันไม่จำเป็นละการกระทำมันสำคัญกว่าคำพูดไง
อืม ใช่
การที่เราบอกว่าเราขอขมาแต่เราอ่ะดันเอาขยะไปลงไปในแม่น้ำ
ลงใช่อืม
อืม
ซึ่งถือมันเป็นประเพณีที่ดีงามนะ
อืมมันสวยงาม
เพราะอะไรเพราะคนเขาน้อยแล้วตอนนี้ประชากรเท่าไหร่ถ้าเท่ากับว่าเราลอยปุ๊บก็สร้างขยะ
ใช่ ขยะอืม
มาถึงมันจะย่อยสลายก็จริงอะไรก็จริงเราก็เลยบอกว่าแต่ก่อนเราก็อินเราเข้าใจในวัตถุประสงค์แต่เราก็อยากจะเสนอว่าการลอยกระทงแบบออนไลน์ก็ดีการลอยแบบน้ำแข็งก็มี
ใช่ มันมีอ่า ใช่
เราสนับสนุนว่าโอเคคุณลอยเถอะแต่เปลี่ยนวิธีลอย
ใช่ใช่
แต่เปลี่ยนวิธีลอยเปลี่ยนวิธีขอขมา
โอ้ยมึงวันนี้เราตอบเบนางงามมาก
อืม
แน่นอนเดี๋ยวเราไปประกวดไงคิดเห็นยังไงกับการที่เก็บกระทงที่นั่นน่ะที่เราลอยไปแล้วอะ
เออ
กลับขึ้นมาขายพี่คิดเห็นยังไง
มันสองแง่สองแง่ตรงไหนรู้ปะหนึ่งมันดีตรงที่มันลดขยะเว้ยแต่มันแย่ตรงที่ว่าอะความเชื่อด้วยอะสามเป็นสามแง่อะสุดท้ายคือเหมือนโกงอะมึงเข้าใจปะมันเหมือน feel แบบปล่อยปลา
อืม
แล้วก็ไปจับปลาตรงนั้นมาขายใหม่อะ feel แบบนั้นอะ
เออ อืม
พูดถึงเรื่องลอยกระทงมันก็จะมาคู่กับโคมลอยแล้วก็ประทัดที่เราไม่ชอบเลยก็คือประทัดแบบประทัดยักษ์เสียงมันดัง
อืม เออที่มันเออพวกลูกบอลพวกอะไรอย่างเงี้ย
แต่ประสบการณ์ที่รู้สึกเลี่ยหู้มากที่สุดอ่ะ
อืม
คือวันนั้นก็ไปลอยกระทงเข้าไปงานวัดนี่แหละแล้วมันมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งอะอะไรของมันก็ไม่รู้มันน่าจะเกลียดเราวะหมั่นไส้กูสวยอะไรอย่างเงี้ยกูคิดว่ามันน่าจะถืออย่างนั้นแล้วเล็งกูไว้
จริงเหรอมันเล็งมาหามึง
แล้วมันจุดมึง
อ่า
กำลังจะขึ้นมอไซค์อ่ะวุบผ่านหน้าอย่างนี้เลยเราไม่คิดว่าไม่ได้บังเอิญแล้วเราก็จำฝังใจสำหรับเรื่องประทัดอ่ะ
เอออันนี้
เราไม่ชอบที่สุดเลยคือทองกวาวเนี่ยเขาแต่งอย่างนี้ไหม
มึงแต่งแห้งเจียวจากแบบแก๊งพระถังซัมจั๋งอะ
ทองกุ้งทองกวาวก็ไม่ใช่แหละตัดนะไม่ต้องคิดว่าแต่งเป็นทองกวาวแต่งเป็นอะไรก็ได้
เออแล้วแต่อะไรเงี้ย
ทองกวาวก็ต้องมีแบบจอนนิดนึงวะ
กูว่าเนี่ยแห้งเจียอยู่
แม่หนูจะขายสวย
มึงมาเวนี้แล้ว วันนี้คนละเพลงค่ะ
วันนี้ เป็นวันสงกรานต์ไม่ใช่แม่มันต้องอะไรนะลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยกระทงแม่เป็นตัวแทนยุคไหนนะ
ลอยกระทงลอยลอยกระทง ยุคใหม่ยุคเก่า
ขอเป็นตัวแทนของยุครุ่นแม่มันได้อยู่นะ
เคยดูนี่ปะผัวองค์หญิงพัดเหล็กอะที่มันเป็นวัวกระทิงอะผมยาวๆ
เอาเป็นว่าเราเป็นตัวของตัวเองดีกว่าไม่ต้องเป็นของใคร
เออไอ้ ไม่ขอทัดหูนิดนึง
อ๋อ โจจอนเนี่ยมึงผมชมพูจอนดำสรุปแต่งตัวเป็นจอห์นวิกเหรอเนี่ย
จาก จอนดำ จอนวิกจอนวิกเออ
อันนี้จอนแล้วก็อันนี้
วิกจ้า
อันนี้จอนแล้วก็อันนี้
วิกเออ
มึงเอาจริงๆกูไม่ขอเป็นตัวแทนของใคร
เออ
กูรู้สึกผิดค่ะไม่ผ่านไม่ต้องแต่งตามนี้แต่งตามนี้คือรอดนะฮะก็คือไปลอยกระทงแต่งแบบนี้คือได้แน่นอนกันน้ำกันเหงื่อเนาะแม่เนาะ
ภารกิจเธอ ได้ผู้ชายนั้นแน่บอกก่อน้เลยเดี๋ยวจะมีกฎบัตร
โอ ใช่แบล็คพิง
ใช่แบ็คพิงนี่แบ็คพิง
อันนี้ก็พิงกูได้หลายคนแล้วนะมันมือไปนิดนึงมัวแต่คุยไงเอาเป็นว่าความรู้สึกก็ได้แค่นั้นแหละไม่ต้องแต่งตามจบ
เออ
อาจารย์ก็ดีอาจารย์ก็ดี
อาจารย์ดี
ก็เราก็เป็นแบบว่ายุคแทนยุคใหม่
สวยค่ะแม่สวยสวยคือสวย
เออ สวยปากฉ่ำหน้าฉ่ำใช
ค่ะแนะนำว่าแต่งไปลอยกระทงได้สิ่งที่อยากฝากก็คือขอเข้ามาแม่น้ำคงคามันก็ดีนะคะ
่ คือ อ่า
แต่ก็อย่าสร้างขยะให้เยอะละกัน
ใช่ อีกเรื่องหนึ่งคือบางคนมันยังมีแอบจุดประทัดอยู่ขอให้แบบเล่นแบบถ้าจะจุดก็ขอให้แบบที่โล่งที่แบบไม่ได้มีคนพลุกพล่านเพราะช่วงนี้ก็แบบอย่าไปโยนใส่คนอื่นเขา
ด้วย นี่ เหตุเอ่ยอะไรเอ่ยก็ระมัดระวังกันด้วยเนาะคิดว่าปีนี้น่าจะคลึกครื้นขึ้นเพราะว่าโควิดหายโอเคก็เที่ยวให้สนุกค่ะแล้วก็อย่าสร้างขยะให้มันเยอะวันนี้เรามีกิจกรรมมาบอกทุกคนด้วยกับกิจกรรม
อืมใช่ ใช่ ป้องกันตัวเองไป ชวนเธอไปลอยกระทงเออ
อ่าโอเคใหม่ใหม่
กติกาก็คือ
อืม
กดไลค์ก็พอกดไลค์คลิปนี้นะคะแล้วก็ชวนเพื่อนแท็กเพื่อนที่อยากไปลอยกระทงด้วยเนาะแท็กคนที่อยากไปลอยกระทงด้วยรายละเอียดต่างๆเนี่ยติดตามใต้โพสต์ได้เลย
อืมอืมอืม ใช
นะจ๊ะสำหรับวันนี้เราล่วงค่ะ
่ รอดค่ะ
ไปแต่งตามได้นะทุกคนแล้วก็ไป ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงกลัวไม่มีใครมาลอยกับเราหรอกแม่